นี้ก็สวดมนต์เรียบร้อยดีทุกท่านครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ และวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ ก็นิมนต์หลวงตาครับ
เจริญพรญาติโยม ไม่ ทราบว่าใครมีคำถามอยากจะถามอะไรไหมครับ เชิญครับ
ครับผมถามค้างไว้เมื่อวานครับอยากจะขอความเมตตาหลวงตาให้ความรู้แก่ผมและสมาชิก เรื่องศีลนอกและศีลในครับนิมนต์ครับ
ศีลการรักษาศีล ที่พวกเรา ใช้คำว่าไปรักศีล เริ่มต้นแรกการรักศีลก่อน เป็นประเพณีทุกคนว่าจะต้องไปรับศีลจากพระ แล้วก็ต้องไปอาราธนาศีล อาราธนาศีลแปลว่าขอศีล ขอศีลทำไมต้องขอจากพระ พระเป็นธนาคารศีลอยู่ใน เพราะฉะนั้นการอาราธนาศีล มันเป็นประเพณี เป็นวัฒนธรรม เป็นพิธีกรรมการรักษาศีลจริงๆแล้ว ถ้าจะให้สูงสุด ก็คือ ต้องตั้งจิตตั้งใจหมายถึงว่า ตั้งใจว่าเราจะอธิษฐานไม่ต้องไปขอจากใครทั้งนั้น แต่ปัจจุบันนี้ นิยมไป รับศีล โยมลองคิดดูบางวันเช้าไปรับศีล บ่ายมีงานไปรับอีกแล้วเย็นมีงานไปรับอีกแล้ว เพราะฉะนั้นคนปัจจุบัน สนใจแต่พิธีกรรมคือรักศีล แต่ไม่ได้ รักษาศีล รักศีลปุ๊บพอออกจากวัดปุ๊บศีลก็ขาดเลย ก็รักกันอยู่นั่นแหละ ครับ เพราะฉะนั้นศีลจริงๆ เราตั้งจิตอธิษฐานเรียกว่าวิรักศีล เราจะงดเว้นอันโน้นอันนี้ อย่างเช่นคนตั้งจิตว่าเข้าพรรษาจะงดสุรา3 เดือน อันนั้นไม่จำเป็นต้องไปขอพระบอกพระช่วยให้บอกหน่อยฉันจะงดสุรา3 เดือน ตอนนี้มาถึงการรักษาศีล การรักษาศีล เราต้องเข้าใจหัวใจจริงๆของศีล ก็คือ การลดกิเลสอย่างหยาบ ไม่ไปละเมิดคนอื่น ไม่เกี่ยวข้องกับจิตใจตัวเองนะ ยังละเมิดจิตใจตัวเองอยู่ ไม่ไปละเมิด ผู้อื่นหรือไปทำร้ายผู้อื่น โดยที่ ส่วนใหญ่ก็ รักษาศีลอยู่วันหนึ่ง ถ้าในต่างจังหวัดอย่างภาคอีสานนี้ บางแห่งเขารักษาศีลกัน3 วัน ก่อนวันพระวันหนึ่งวันพระ แล้วก็หลังวันพระ การรักษาศีลรักษาเสร็จก็กลับบ้านบางทีก็ เป็นอุโบสถศีลอุโบสถศีลก็คือ รักษาศีลอยู่ที่วัดไม่ออกไปไหนเลย24 ชั่วโมง นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ ระหว่างรักษาศีล เปรียบเสมือนกับจับเสือมาขังไว้ ในกรง เสือก็งุนง่านแต่ด้วยมีกรงขังก็ไม่ไปละเมิดผู้อื่น บางทีก็หมายไว้หมายระหว่างที่ถือศีลก็บอก พรุ่งนี้ฉันจะไปกินไอ้นู่นฉันจะไปกินไอ้นี่ฉันจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ อันนี้เราต้องรักษาศีล เพราะฉะนั้นการรักษาศีลอย่างนี้ คำถามว่า รักษาศีลนานเท่าไหร่ รักษาศีลบ่อยแค่ไหน นี่พูดถึงรักษาศีลนะครับไม่ใช่อาราธนาศีล รักษาศีลก็ยิ่งบ่อยก็ยิ่งดี ยิ่งนานก็ยิ่งดี เหมือนจับเสือมาขังกรงไว้ เสือมันก็เชื่อ ถ้าเรารักษาศีลไปนานๆต่อไปพอเราปล่อยเสือออกมาเสือมันเชื่อเสือมันไม่ไปทำลายคนอื่น ศีลก็จะมารักษาเรา โดยเราไม่ต้องไปสร้างกำแพงขังคือศีลเข้าถึงจิตใจ อันนี้เรียกว่าศีลใน นะคือศีลเข้าถึงจิตใจ ซึ่งการเข้าถึงจิตถึงใจนี้ เขาก็เรียกว่าเป็น หิริโอตตัปปะ หิริคือ ความละอายต่อบาปแม้เรื่องแต่จิต จิตมันอายที่จะทำบาป โอตตัปปะก็เกรงกลัวต่อบาป อันนี้เข้าถึงจิตแล้ว ศีลนอกนี่ อยู่แค่กายกับวาจารักษากายกับวาจาแค่ แต่ศีลในนี่ เข้ามาถึงจิต มันศีลในนี่นอกจาก เกรงกลัวต่อบาปก็คือ ศีลทั้งหลายเราไม่ละเมิดแล้ว เรายัง เกรงกลัวต่อกรรมรู้กฎแห่งกรรมก็เกรงกลัวที่จะทำกรรม ก็ กล่าวกันว่า มนุษย์ที่รักษาศีลนั้น เมื่อรักษาศีลสมบูรณ์ต่อไปก็มาจะเกิดมาเป็นมนุษย์อีก แต่ถ้าอยากจะไปเกิดในอบายภูมิ ก็ละเมิดศีลมันทุกข้อ แต่ถ้าเป็นมนุษย์ศีลขาดบ้างแหว่งบ้าง ศีลโหว่บ้าง ก็เป็นมนุษย์ซึ่งขาดไปบ้างแหว่งไปบ้างโหว่ไปบ้าง ถ้าเป็นศีลในคือหิริโอตตัปปะ อันนี้ เขาเรียกว่าเป็นเทวธรรมยกระดับขึ้นมานะ ยกระดับขึ้นมาถึงจิต คือศีลเข้าไป ถึงจิตใจ ดังที่มีผู้กล่าวว่า เมื่อเราเริ่มรักษาศีลใหม่ๆนั้นเราต้องรักษามา แต่พอเรารักษาบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆเราไม่ต้องรักษาหรอกศีลเข้ามารักษาเราเอง เพราะว่าพอเราจะละเมิดจิตมันก็บอกเนี่ยมันจะไปทำเลย นะอย่างนั้น อันนี้คือแบ่งคร่าวๆ เรื่องศีลนอกกับศีลใน ใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหมครับ
หลวงตาคะเฉลยคำถาม ให้ละเอียดหน่อยค่ะ คำถามที่หลวงตาถามอะค่ะ
ถามเรื่องอะไรล่ะ
ที่หลวงตาโพสถามอะค่ะ
วันนี้เรื่องอะไรโพสถามเยอะแยะหลายเรื่องเหลือเกิน
เรื่องอิติปิโสกับ อะไรอะ
อิติปิโส ก็เราสวดอิติปิโสมาเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้ง หลวงตาก็อยากจะรู้ว่ารู้ไหมอิติปิโสแปลว่าอะไร เห็นไหม แล้วโยมรู้ยังอิติปิโสแปลว่าอะไร
หรือเราจะสอบตอบถูกด้วย
ไปแล้วเจ้าค่ะแหม เพิ่งเฉลยไปเมื่อบ่ายนี้
อ๋อหลวงตาตอบไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ไม่ค่อยแน่ใจมันถูกทุกข้อค่ะ
มันจะไปถูกทุกข้อได้ไงมันถูกข้อเดียว อิติปิโสไม่ได้แปลว่าพระพุทธเจ้า ไม่ได้แปลว่าขอนอบน้อม อิติปิอิติปิโสเพราะเหตุนี้ คือมันเหตุ อิติปิโสภควา เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้า อะระหังสัมมา ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเอง สัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน มีวิชาและจารณะคือ ปฏิบัติดำเนินไป สุขโตผู้ไปแล้วด้วยดี ซึ่งพวกนี้เป็นอยู่ในบทสรรเสริญ พระคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีอยู่9ข้อโยมมันเป็นนักดูเถอะ ซึ่ง หลวงตาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อไปอินเดีย พระ รูปหนึ่งศึกษาปริญญาโทอยู่มหาวิทยาลัยพาราณสี เขาก็ต้อง สวดพระบาลีไม่ใช่สวดพระศึกษาพระบาลี เวลาไปสอบก็ถามว่าคุณของพุทธศาสนาคุณของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง อย่างนี้เขาก็สบายเลยเขารู้ ก็สวดอิติปิโสให้ฟัง นั่นแหละคือคุณของพระพุทธเจ้า นะถ้าเราจดจำไว้ใช่ไหม จำไว้ว่าแปลว่าอะไร สุขโตแปลว่า โอสุขโตและก็ สัทธาเทวมนุษย์สานังแปลว่า เพราะอิติปิโสนี่เราสวดกัน ที่จริงสวดเนี่ยพวกเราก็พูดกันติดปากว่าสวดอิติปิโสสวดอิติปิโสเป็นคำแรกแต่ถ้าดูความหมายแล้ว คำว่าอิติปิโสแปลว่าเพราะเหตุนี้ นะ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะสาธุ
ใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหมครับ
ตาคะถามอีกนิดนึงทุกกายทุกใจอ่ะ
ได้
อย่างเราเป็นมะเร็งเนี่ยหมอเขาบอกว่าหายแล้ว จะต้องมาตรวจทุกปี แล้วหลวงตาบอกว่าถ้าทุกข์ใจทุกข์มากๆมันก็จะทำให้ กายแบบเป็นหนักขึ้น อย่างเราคิดไปเองว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นอีกมันต้องกลับมามันต้องกลับมาอีกอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้ร่างกายที่เราเป็นที่หมอบอกหายแล้วมันกลับขึ้นมาอีกได้ยังไง
หมอบอกว่าหายแล้วอ่ะ หมอไม่ใช่เทวดานะ ในฐานะที่หลวงตาเคยเป็นหมอ บอกว่าหมอบอกว่าหายนะก็สำหรับคนขี้กลัว แต่ที่จริง ถ้าโยมลองคิดดูนี่หายแล้วแล้วทำไมต้องไปตรวจทุกปีวะ ใช่ไหมก็กลัวมันจะกลับมานะสิ อันที่หนึ่ง หมอบอกว่าหายแล้วอ่ะเขาให้กำลังใจเรา อันที่สอง ทุกกายนี่ พระพุทธเจ้าช่วยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ช่วยไม่ได้ มะเร็ง พระพุทธเจ้าป้องกันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ มีพระอรหันต์เจ้าคุณนอก็เป็นมะเร็ง จนกระทั่งมรณะ มันทุกกาย ป้องกันไม่ได้ ป้องกันได้แต่ทุกใจ ทุกกายกับทุกใจมันเกี่ยวพันกันไหมเกี่ยวพันกัน เกี่ยวพันอย่างไร ทุกกายสิทุกใจมันก็ขยายไปเป็นร้อยไปเป็นพันแล้วแต่ มันก็ทุกข์มากขึ้น ตอนนี้คำถามอีกคำถามที่โยมถาม คือทุกใจมันจะทำให้มะเร็งกลับมา อันนี้ตอบ ให้ชัดเจนไม่ได้ แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เชื่อว่าการที่จิตเป็นสมาธิ ทำให้ ภูมิต้านทานของร่างกายมากขึ้น ถ้าจิตว้าวุ่นภูมิต้านทานของร่างกายก็ลดลง เพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นมะเร็งและหมอเขาส่งมาคุยกับหลวงตา หลวงตาเขาบอกว่าไปปฏิบัติจิตให้จิตจะให้หวั่นไหว มันจะตายก็ตาย เราตายอย่างผู้ชนะ ไม่ใช่ยอมแพ้มัน หรือถ้าไม่ตายบางทีเรามีบุญ ปฏิบัติธรรมแล้วภูมิต้านทานมากขึ้น มันก็อาจจะช่วยบรรเทาไปได้ อันนี้พอเข้าใจหรือยัง
ค่ะสาธุค่ะ
ใครมีคำถามอะไรไหม มีไหมครับ
ครับวันนี้หลวงตาครับสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ความดันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ถามหมอปิ๊กดูสิเขาอยู่ที่นั่นน่ะ
ค่ะนมัสการค่ะหลวงตาก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะ ก็โดยรวมก็โอกาสอาการดีขึ้นค่ะแต่มีเรื่องความดันที่ยัง ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ หมอโรคหัวใจกำลังปรับยานิดหน่อยค่ะกลัวว่าจะมีภาวะเริ่มเหมือนน้ำท่วมปอดนิดหน่อยค่ะก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับยา อีกสักประมาณ2 วันค่ะพอดีแต่ว่าเรื่องไตของหลวงตาเนี่ยดีขึ้น กว่าวันที่แอดมิทตอนแรกค่ะโดยรวมก็ถือว่ายังสุขภาพยังโอเคอยู่ค่ะเราปรับยา เรื่องของ ยาขับปัสสาวะอีกเล็กน้อยค่ะ
โอเคตนาสาธุหมอปิ๊ก ที่แจ้งข่าวให้
สาธุค่ะหลวงตา
จาก ภาพนะ มีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีหลวงตาก็ขอจบแค่นี้ขอส่งเตือนให้โยมนะครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมสวดมนต์ร่วมกันวันนี้แล้วก็มี การแผ่กุศลให้กับตัวเองแล้วก็ อโหสิกรรมซึ่งกันและกันรวมทั้งหลวงตาหมอด้วยครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ